กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงนะครับการย้ายเรือนจำนะครับย้ายกลับภูมิลำเนาอ่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้นะครับคนที่ไม่เคยมีญาติมีพี่มีน้องติดคุกเนี่ยนะครับหรือว่าเพิ่งมีญาติมีพี่มีน้องติดคุกเข้าไปเนี่ยนะครับเราอยากย้ายญาติเราพี่เราน้องเราเนี่ยกลับไปอยู่นะครับภูมิลำเนาก็คืออยู่บ้านเกิดนะครับให้เยี่ยมได้สะดวกนะครับให้ติดต่อได้ง่ายเนี่ย เรามีวิธียังไงนะครับมีหลักเกณฑ์ยังไงมาฟังกันนะครับนะ การย้ายกลับภูมิลำเนาคืออะไรนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนเชียงใหม่เรามาติดคุกอยู่สมุทรปราการอย่างเงี้ยเราก็ย้ายกลับเชียงใหม่ เราเป็นคนนะครับอุบลนะเรามาติดคุกอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยนะครับเราก็ย้ายกลับอุบลนะนี่ก็คือการย้ายกลับภูมิลำเนาการย้ายมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงการย้ายกลับภูมิลำเนานะครับ คุณสมบัติของผู้ต้องขังนะครับนะที่จะย้ายกลับภูมิลำเนานะครับมีอะไรบ้างนะครับผมจะ บอกแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยต้องเป็นนักโทษชั้นดีขึ้นไปนะครับนักโทษเนี่ยมีทั้งหมดหกชั้นนะครับชั้น เลวมากชั้นเลวชั้นกลางนะครับชั้นดีชั้นดีมากแล้วก็ชั้นเยี่ยมนะครับต้องเป็นนักโทษตั้งแต่ชั้นดีขึ้นไปนะครับถึงขอย้ายได้สองนะครับ ต้องไม่กระทำผิดวินัยนะครับนะพูดง่ายๆก็คือไม่กระทำผิดวินัยหรือว่ากฎระเบียบของเรือนจำนะครับนะสามนะครับ ต้องไม่มีนะครับการอายัดตัวหรือว่าไม่มีคดีอายัดตัว นะครับใน นะครับเรือนจำหรือว่าพื้นที่นะครับ ที่เราถูกคุมขังอยู่พูดง่ายๆก็คือสมมุติว่า เราเป็นคนอุบลตอนนี้เราถูกขังอยู่กรุงเทพนะครับต้องไม่มีคดีอายัดตัวที่กรุงเทพนะครับนะเพราะถ้าอย่างนั้นนะครับมันก็จะยุ่งยากในกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปอายัดตัวหรือว่าต้องไปนำตัวเราจากนะครับภูมิลำเนากลับมาดำเนินคดีอีกนะครับดังนั้นต้องไม่มีคดีอายัดตัวนะครับ เว้นแต่นะครับมันมีคำว่าเว้นแต่เว้นแต่คดีอายัดตัวเนี่ยเป็นคดีที่เกิดในพื้นที่ภูมิลำเนาที่เราจะย้ายไปอ่าสมมุติเราเป็นคนอุบล เราอยู่กรุงเทพนะครับถูกจับอยู่กรุงเทพปุ๊บเราขอย้ายไปอุบล เรามีคดีต่อที่อุบลแบบนี้ย้ายได้นะครับนะ ทีนี้นะครับ อย่างต่อมานะครับก็คืออย่างที่สี่นะครับกำหนดโทษของผู้ต้องขังนะครับที่จะย้ายไปเนี่ยต้องไม่เกินอำนาจคุมขังของเรือนจำนะครับปลายทาง นะเพื่อนๆอาจจะงงนะคืออำนาจคุมขังของแต่ละเรือนจำเนี่ยนะครับมันมีไม่เท่ากันนะครับอย่างเช่นเรือนจำขนาดเล็กนะครับโทษสูงสุดไม่เกินสิบห้าปีเรือนจำกลางอาจจะยี่สิบปีหรือบางที่ก็อาจจะตลอดชีวิตอ่าหรือว่าเรือนจำทัณฑสถานนะครับบางแห่งนะครับจำคุกไม่เกินเจ็ดปีแบบนี้สมมุติว่าเราโทษนะครับ สามสิบ ปีนะครับแต่เราจะย้ายไปอยู่ในเรือนจำนะครับกลางที่นะครับมีอำนาจคุมขังโทษแค่ ยี่สิบห้า ปีอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนะแบบนี้ไม่ได้ถือว่าเกินอำนาจคุมขังของเรือนจำนะครับนะ คำว่าอำนาจคุมขังเนี่ยนะครับทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดนะครับนะเขาก็นะพิจารณาตามรูปแบบของเรือนจำตามนะครับขนาดของเรือนจำ ตามนะครับโครงสร้างของเรือนจำเป็นหลักนะครับ นะ ในแต่ละเรือนจำเนี่ยจะมีนะครับ กำหนด นะครับเพดานสูงสุดของการนะครับคุมขังนักโทษไว้นะครับนะบางเรือนจำก็ สิบห้า ปี บางเรือนจำ ยี่สิบห้า ปีนะครับอย่างเช่นเรือนจำบางขวางเรือนจำคลองเปรมอย่างเงี้ยนะครับโทษสูงสุดก็คือนะครับประหารชีวิตสามารถคุมขังได้นะนี่เป็นตัวอย่างนะครับนะ ในกรณีที่เป็นนะครับนักโทษวัยหนุ่มอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีอย่างเงี้ยสมมุติว่านะครับ เราจะย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีนะครับนะ เรือนจำนะทัณฑสถานวัยหนุ่มอย่างเงี้ยนะครับนะเขาก็จะย้ายเราไปอยู่ในพื้นที่นะครับใกล้เคียงนะครับที่มีเรือนจำทัณฑสถานวัยหนุ่มนะสมมุติว่าเราเป็นวัยรุ่นนะครับอายุ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเงี้ยแต่เราอยากย้ายกลับบ้านนะแต่ เรือนจำนั้นนะครับไม่ใช่นะทัณฑสถานวัยหนุ่มเขาไม่ย้ายไปนะครับเขาจะย้ายไปในพื้นที่ใกล้เคียงกันนะครับที่เป็นทัณฑสถานวัยหนุ่มนะต่อมานะครับกรณีที่เป็นนะครับคดีเกี่ยวกับพรบยาเสพติดนะครับนะผู้ต้องขังนะครับ ที่มีพฤติกรรมหรือมีประวัติในการเสพนะครับจะต้องย้ายไปอยู่ในบำบัดพิเศษที่ใกล้เคียงนะครับกับภูมิลำเนานั้นๆนะนี่ก็คือหลักๆนะครับนะ ของการย้ายไปนะครับนะทีนี้มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยแหละอย่างเช่นนะครับถ้าเรานะครับโทษห้าปีอย่างเงี้ยเราต้องติดคุกใน สถานที่นะครับต้นทางนะครับก็คือเรือนจำที่เราถูกจองจำในทีแรกเนี่ยนะครับ หกเดือนขึ้นไปนะครับนี่ก็คือนะครับหลักเกณฑ์พื้นฐานนะครับนะสำหรับผู้ที่จะขอย้ายนะครับ กับภูมิลำเนานะครับนะทีนี้วิธีการเขียนคำร้องเนี่ยง่ายมากนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ต้องขังนะครับนะ ที่จะเขียนคำร้องเนี่ยก็สามารถไปขอนะครับนะแบบคำร้องกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับนะเพียงแต่ว่าเอกสารที่ต้องใช้นั่นก็คือนะครับนะทะเบียนบ้านนะครับต้นฉบับนะซึ่งญาติจะเป็นคนส่งเข้าไปให้นะครับนะเพื่อเขียนคำร้องนะครับในการขอย้ายกลับภูมิลำเนานะครับถ้าเจ้าหน้าที่นะครับเขาพิจารณาแล้วนะครับนะ เข้ากับหลักเกณฑ์ที่นะครับเขากำหนดไว้ก็จะถูกย้ายกลับภูมิลำเนานะครับนะหรือในกรณีที่เป็นญาตินะครับนะก็ต้องอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันนะครับอย่างน้อยเป็นระยะเวลาหกเดือนนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นพ่อเป็นแม่อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกัน ในกรณีที่เป็นนะครับภรรยาไปเขียนคำร้องก็ต้องเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายสามารถเขียนคำร้องได้นะครับนะ โดยการนะครับเดินทางไปที่เรือนจำนะครับนะแล้วก็ไปขอแบบคำร้องนะครับเขาจะมีแบบคำร้องนะครับนะแล้วเขาก็จะพิจารณาว่าตัวนักโทษเนี่ยเข้าหลักเกณฑ์ไหมนะครับนะถ้าผ่านหลักเกณฑ์ถ้าเข้าหลักเกณฑ์นะครับที่สามารถย้ายกลับภูมิลำเนาได้นะครับมีเรือนจำนะครับปลายทางรองรับถูกต้องนะครับตามหลักเกณฑ์ที่กรมราชทัณฑ์กำหนดเนี่ยเขาก็ย้ายนะครับนะ ให้กลับไปสู่ภูมิลำเนานะครับเพื่อความสะดวกของญาตินักโทษเพื่อความสะดวกของตัวนักโทษเองนะครับนี่คือหลักการการขอย้ายกลับภูมิลำเนานะครับแบบพื้นฐานนะครับนะที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับ หลายคนมีญาติมีพี่มีน้องติดคุกอยู่นะครับมีแฟนติดคุกอยู่นะครับเดินทางมาเยี่ยมไม่สะดวกนะครับเพราะว่าอยู่ห่างไกลกันคนละจังหวัดนะครับอยากขอย้ายกลับไปอยู่แถวบ้านอยากขอย้ายนะครับกลับไปอยู่บ้านเกิดนะครับก็สามารถทำได้นะครับนะถ้าเราไม่มีญาติมีพี่มีน้องติดคุกเราจะไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับนะเพราะว่ามันไม่มีใครสนใจหรอกนะครับนะ พอเรามีญาติมีพี่มีน้องติดคุกนะครับผมก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อความสะดวกนะครับของนะครับญาติผู้ต้องขังเองและตัวผู้ต้องขังเองนะครับนะเป็นนะครับสิทธิประโยชน์นะครับที่กรมราชทัณฑ์เขามีให้นะครับนะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ และก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริง A LO TEST ขอบคุณมากๆครับผม